ศูนย์ส่งเสริมและสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวงและโครงการตามพระราชดำริ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เข้าไปทำงานกับศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง หรือ ศศช ยึดเป้าหมายแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้มีโภชนาการดี สุขภาพแข็งแรง มีความซื่อสัตย์ เสียสละ สามัคคี และเมตตาผู้อื่น มีความรู้และทักษะทั้งทางวิชาการและอาชีพ ที่เป็นพื้นฐานการพึ่งตนเอง และพัฒนาท้องถิ่นได้โดยการบูรณาการสี่ด้านเข้าด้วยกัน ได้แก่ด้านการศึกษา ด้านภาวะโภชนาการ ด้านอาชีพ และด้านสิ่งแวดล้อม ยึดหลักการพึ่งตนเอง ความร่วมมือจากทุกส่วน ใช้การศึกษาเป็นแกน และการพัฒนาแบบองค์รวม โดยการทำงานคู่ขนานกับผู้นำชุมชน ในหมู่บ้าน และเด็กและเยาวชน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ ให้เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในช่วง ห้าถึงสิบ ปีต่อไป หลักการที่สำคัญคือต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดในบุคลากรของชุมชน เพื่อพัฒนาชุมชนของตนเอง ไม่ใช่คนข้างนอกไปสร้างการเปลี่ยนแปลง จึงจะยั่งยืน ประเด็นการดำเนินงานในพื้นที่ การพึ่งตนเองด้านอาหาร ภาพรวม หนึ่งร้อยสอง สศช ซื้อวัตถุดิบ อาหารกลางวันจากพื้นล่าง เป็นอาหารแปรรูป เสียค่าขนส่งร้อยละสิบ มูลค่ารวมเกือบ หนึ่งล้านบาทต่อเดือน การนำพันธุ์พืช ผัก ไก่ และปลาจากพื้นล่างขึ้นไปผลิต ในพื้นที่มักประสบปัญหาในการผลิต จากข้อมูลของชุมชนบ้านยองแหละ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชุมชนซื้ออาหารจากข้างล่าง ร้อยละสามสิบแปด เพื่อนำอาหารมาบริโภคในครัวเรือน โดยแยกอาหารที่นิยมซื้อมาบริโภค ได้แก่ พริก ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหก เนื้อหมู ร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่ ปลาร้อยละ สิบสี่จุดหนึ่ง และชอบรับประทานอาหารสำเร็จรูปจากข้างล่าง เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ผงชูรส การนำผักจากข้างล่างขึ้นไปปลูก ทำให้ไม่ทนต่อโรคและแมลง ไม่เหมาะสมกับพื้นที่ ผลผลิตตกต่ำ ต้นทุนสูง การขนส่งลำบาก การเลี้ยงไก่พันไข่ ไม่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เสียค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารสำเร็จรูป และการขนส่งลำบาก การเลี้ยงปลาดุกในพื้นที่ ทำให้โตช้า เนื่องจากสภาพอากาศเย็น ปลาไม่ทนต่อโรค เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ และขนส่งอาหารสำเร็จรูป ผลการดำเนินงาน หนึ่ง การทดสอบสายพันธุ์ปลา โดยใช้อาหารจากท้องถิ่น โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เกิดบ่อปลา สิบแปด บ่อในสามหมู่บ้าน เลี้ยงปลา ห้า ชนิด จับบริโภคเอง และขายให้ศศช.แล้ว ห้าสิบ กิโลกรัม สอง การปลูกผักอินทรีย์ เกิดการปลูกผักบริโภคเอง และขายให้ศศช.แล้ว สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อเดือน การสำรวจพืชท้องถิ่น การทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ แปลงปลูกพืชท้องถิ่น แปลงปลูกผัก การนำมูลไส้เดือนมาทำเป็นปุ๋ย สาม การปรับปรุงสายพันธุ์ไก่ โดยใช้อาหารจากท้องถิ่น โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เกิดการปรับปรุงสายพันธุ์ไก่ท้องถิ่น และการเลี้ยงบริโภคเอง และขายให้ศศช.แล้ว ห้า กิโลกรัม ฟืนพลังงานที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ชุมชนบ้านปิตุคี สามสิบ ครัวเรือน ใช้ฟืนเดือนละ สิบ ตัน เพื่อหุงต้ม ผิงไฟ ผลการดำเนินงาน ชาวบ้าน สี่ คน ใน สอง ศศช สามารถจัดทำเตาประหยัดฟืนไว้ใช้งาน ประหยัดฟืนสำหรับหุงต้มลงร้อยละ สี่สิบ ไฟฟ้าพลังงานสะอาด โดยสภาพพื้นที่ภูเขาสูง ศศช และหมู่บ้านกว่าร้อยละ แปดสิบ อยู่นอกเขตบริการไฟฟ้าพื้นฐาน ครัวเรือนส่วนใหญ่ จึงใช้ระบบโซลาร์โฮม ประมาณ สามถึงสี่พัน ระบบ สำหรับศศช จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ประมาณ แปดสิบ ระบบ พบปัญหาเมื่อเกิดความเสียหายก็ไม่สามารถซ่อมบำรุงในพื้นที่ โดยเฉพาะอุปกรณ์ระบบโซลาร์เซลล์ต้องส่งกลับไปซ่อมที่บริษัทผู้ติดตั้ง ซึ่งใช้เวลาส่งไปกลับนานกว่า หก เดือน พลังงานไฟฟ้าไม่พอสำหรับสื่อการเรียนรู้ และสอนผู้ใหญ่ตอนกลางคืน ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีกำลังซื้อแบตเตอรี่ทดแทน ปัญหาการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ อินเวอร์เตอร์สกปรกในห้องครัว แบตเตอรี่ หมอกบังแสงอาทิตย์ ผลการดำเนินงาน สร้างความสามารถครูและชุมชน โดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ในการใช้งานและบำรุงรักษาโซลาร์เซลล์ โซลาร์โฮม การประยุกต์เทคโนโลยีรองรับสถานการณ์ระบบโซลาร์เซลล์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การทดสอบประยุกต์ใช้พลังงานจากแหล่งอื่นๆ หนึ่ง ระบบโซลาร์โฮมในชุมชน ชาวบ้านสามศศช ในรายที่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้ามากกว่าแสงสว่างเพียงอย่างเดียว คือโทรทัศน์ มีพฤติกรรมบำรุงรักษาระบบโซลาร์โฮม ได้แก่การทำความสะอาดแผงเซลล์ การปรับแผงเซลล์ให้พ้นจากการบังเงาแสงอาทิตย์ เนื่องจากไฟฟ้าไม่พอใช้ แต่บ้านที่ใช้ไฟฟ้าเพื่อแสงสว่างเพียงอย่างเดียว ชาวบ้านยังไม่เห็นผลกระทบจากระบบที่มีปัญหา เกิดการพัฒนาความสามารถช่างไฟฟ้า เพื่อแก้ปัญหาระบบโซลาร์โฮมในชุมชน มีการพัฒนาระบบประจุให้สามารถใช้งานได้กับแบตเตอรี่ขนาดเล็ก สอง ระบบโซลาร์เซลล์ในศศช ครูมีความรู้เข้าใจในระบบโซลาร์เซลล์ดียิ่งขึ้น มีการพัฒนาและอบรมครูในการสร้างโคมหลอด แอล อี ดี ประหยัดไฟฟ้ากว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบเดิม สาม การใช้กังหันน้ำผลิตไฟฟ้า มีการใช้กังหันน้ำขนาด หนึ่ง กิโลวัตต์สำหรับศศช ระบบผลิตไฟฟ้าแบบผสมผสาน พลังน้ำ และพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบผลิตไฟฟ้าพลังน้ำขนาด หนึ่ง กิโลวัตต์ สามารถใช้พลังงานได้ ยี่สิบ ยูนิตต่อวัน เมื่อผสมผสานพลังงานร่วมกันกับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วัตต์ power ระบบทั้งสองจะทำการป้อนเข้าวงจรชาร์จ เพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่ในรูปแบบกระแสตรง แล้วป้อนพลังงานให้กับแสงสว่างหลอด แอล อี ดี และส่งผ่านไปยังอินเวอร์เตอร์ เพื่อทำการแปลงเป็นระบบไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อจ่ายสำหรับใช้งาน สื่อการเรียนการสอน ทีวี วิดีโอ ระบบแสงสว่าง และหอกระจายข่าว ส่วนพลังงานน้ำในส่วนที่เกิน จะทำการจ่ายให้กับระบบแสงสว่างในโรงเรือนเลี้ยงไก่ด้วย การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การทำไร่หมุนเวียนโดยหนึ่งครอบครัวมีไร่ แปดถึงสิบ แปลง วิถีชีวิตการใช้ไม้สำหรับใช้ทำที่อยู่อาศัยและใช้เป็นฟืน ผลการดำเนินงาน เครือข่ายอนุรักษ์ ลุ่มน้ำแม่หาด สิบ หมู่บ้าน ภารกิจ และกฎกติกาของเครือข่าย โดยความร่วมมือกับหน่วยจัดการต้นน้ำขุนแม่หาด และมูลนิธิรักไทย มีการระดมความคิดการจัดการทรัพยากรป่าไม้ การบวชป่า การทำฝายแม้ว และการทำแนวกันไฟ การปรับปรุงระบบเครือข่ายสื่อสารวิทยุของศสช.
วิทยุสื่อสารเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารที่ดีที่สุดของครูศศช ด้วยข้อจำกัดของภูมิประเทศภูเขาสูงทำให้จำนวนศศช ที่สามารถติดต่อสื่อสารตรงกับต้นสังกัดในอำเภอได้มีเพียงร้อยละยี่สิบแผนที่เสาสัญญาณ ผลการดำเนินงาน การปรับปรุงระบบสื่อสารด้วยวิทยุทำให้ศศช ที่สามารถติดต่อกับตัวอำเภอได้มีจำนวนร้อยละเจ็ดสิบ จากเดิมร้อยละยี่สิบโดย เน็กเทค การบูรณาการการสอน บทบาทและภาระงานของครูทั้งหนึ่งร้อยสองศศช ในฐานะผู้แทนทุกหน่วยงานของภาครัฐ ต้องทำกิจกรรมนอกห้องเรียน อาทิ ปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา และทำอาหารกลางวันให้เด็ก ขณะที่กิจกรรมในห้องเรียนนั้น ต้องสอนเด็กทุกช่วงชั้น ในหกสภาพ ในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งเป็นภาระที่หนักมาก ทำให้ครูศศช ไม่สามารถทำงานในเชิงพัฒนาได้ ผลการดำเนินงาน การอบรมการสอนแบบบูรณาการให้กับครูทั้งหนึ่งร้อยสองศศช การบันทึกโดยไบโอเทค การทำใบงานจากกิจกรรมนอกห้องเรียน การพัฒนาภาษาไทย ประชากรโดยเฉพาะวัยผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่ไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ แม้กระทั่งระดับผู้นำ หรือผู้ที่จะเป็น Change Agent กรรมการหมู่บ้าน อสม ในชุมชนที่ห่างไกลจากอำเภอ ปัญหาดังกล่าวเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเรื่องอื่นๆต่อไป ผลการดำเนินงาน การใช้สื่อ วี ซี ดี กับการพัฒนาภาษาไทยในศศช พบว่าได้รับความสนใจจากนักเรียนสูงมาก การจัดทำใบงาน บันทึกเรื่องเล่าเป็นภาษาไทยในศศช ยองแหละ การป้องกันพยาธิ เด็กเป็นพยาธิกว่าร้อยละหกสิบ และพบกรณีอาการกำเริบ อาเจียนออกมาเป็นพยาธิ ซึ่งเป็นอุปสรรคกับการพัฒนาทางร่างกายและสมองของเด็ก ปัจจุบันมีการตรวจพยาธิและให้ยาถ่ายพยาธิทุกปี ซึ่งเป็นงานเชิงรับ ผลการดำเนินงาน การแก้ปัญหาพยาธิเชิงรุกนั้น คือทำให้พยาธิไม่สามารถเข้าไปในร่างกาย งานยากที่ต้องดำเนินการได้แก่ การสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้นกับภาคชุมชนและครัวเรือน เพราะเป็นประเด็นเรื่องสุขภาวะส่วนบุคคล ครอบครัว ตลอดจนสิ่งแวดล้อมในชุมชน เพื่อนำไปสู่การจัดการห้องสุขาในชุมชน การดื่มน้ำสะอาด และสุขลักษณะนิสัยส่วนบุคคล หนึ่ง การสร้างความตระหนักในอาสาสมัครสาธารณสุข โดยโรงพยาบาลอมก๋อย แกนนำอสม ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิต คือ บ้านเรือน ภาชนะ ร่างกาย เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มสะอาด สอง น้ำยาล้างจานจากวัตถุดิบในพื้นที่ ช่วยลดรายจ่ายการซื้อน้ำยาจากภายนอก สาม ระบบกรองน้ำดื่มสำหรับศศช โดยกรมทรัพยากรน้ำ สามารถกรองตะกอน ไข่พยาธิ เชื้อโรคได้ สี่ ห้องสุขาในชุมชน โดยโรงพยาบาลอมก๋อย นำร่องทำห้องน้ำห้องส้วมที่บ้านยองแหละ ศูนย์เรียนรู้อมก๋อย ศูนย์เรียนรู้อมก๋อย เป็น หนึ่ง สะพานหรือเกรดเวย์ระดับอำเภอ ในการให้ผู้นำชุมชนได้พบองค์ความรู้สากล ด้านสุขภาพอนามัย อาชีพ สิ่งแวดล้อม รวมทั้งสถานที่ฝึกการเกษตรและอาชีพใหม่ สอง ที่บ่มเพาะเด็กและเยาวชนให้ได้รับการศึกษา การอบรม และการฝึกอาชีพ สำหรับโลกที่กำลังเปลี่ยน และ สาม ศูนย์ประสานงานของหน่วยงานในพื้นที่และภายนอก ผลการดำเนินงาน การสำรวจพื้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ การออกแบบผังแม่บท และการออกแบบอาคารหอพัก